ครับผม
ตอนนี้ครับมาดูสาวมินพิชยากันบ้างดีกว่านะครับเห็นว่าล่าสุดเนี่ยได้ไปเรียนภาษาจีนมาก็ไม่รู้ว่าจะเตรียมโกอินเตอร์หรือเปล่านะครับว่าจะไปมีงานที่เมืองจีนหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้แค่อีเวนท์ที่เมืองไทยเนี่ยก็แน่นมากแล้วนะครับไปดูกันครับ
ครับ ครับ
ลำพังเพียงแค่งานแสดงนะครับงานอีเวนต์ในไทยก็เรียกได้ว่าแน่นรัดตัวแบบดิ้นไปไหนไม่ได้แล้วนะครับล่าสุดนางเอกสาวแดนอีสานมินพิชยาครับก็ขอเสริมเติมแต่งคุณสมบัตินะครับด้านภาษาให้ตัวเองด้วยการลงคอร์สเรียนภาษาจีนเพิ่มเติมเพื่อเป็นการเปิดตัวเองนะครับสู่การทำงานในต่างประเทศนะครับหรือว่าประเทศจีนนั่นเองครับอีกทั้งมองว่าภาษาจีนก็เป็นอีกหนึ่งภาษาที่สำคัญและควรจะเรียนรู้ไว้ครับ
ดีเพราะมินว่าคือในอนาคตเราก็ทำธุรกิจที่จีนก็ได้ หรือว่าแบบอาจจะไปเปิดตลาดจีนก็ได้อะไรเงี้ยคือมินว่ามันมันค่อนข้างกว้างแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะได้เรียนรู้ไว้ ใช่ แล้วก็มีแฟนคลับจีนมาหาที่ไทย แล้วเวลาพูดภาษาอังกฤษกับเขาเขาก็จะบอกว่า I don't speak English <laughs> มินก็แบบว่าอ้าวแล้วให้พูดภาษาอะไรคะเออก็เลยเหมือนแบบว่าเออรอแป๊บหนึ่งนะกำลังเรียนภาษาจีนอยู่
เหมือนจะมีงานแสดงที่นู่นที่จีนด้วย
เออจริงๆเราก็ดูก็อย่างที่บอกว่าค่อนข้างจะดูรายละเอียดของของงานด้วยอะค่ะใช่ของตัวสัญญาเองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หวังว่าใช่ก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ใช่ใช่มี
ที่ผ่านมามีละครของเราไปฉายที่จีนบ้าง
มีมีแล้วก็ค่อนข้าง feedback ดีเลยค่ะก็ก็ตอนที่ไปจีนกับพี่เวียตอนนั้นก็ feedback ดีมาก ส่วนใหญ่งานที่ติดต่อมาก็เป็น <laughs> เป็นเดี่ยวอะค่ะงานที่ต่อมาก็มีเดี่ยวด้วย ก็แพ็คคู่อาจจะมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ก็ต้องคุยกัน อืม
นี้จะมีบินไปจีนบ้างไหมคะ
มีมีมีแน่นอนค่ะ เออขออุบไว้ก่อนได้ไหม <laughs> ลุ้นสิลุ้นสิเออ
งานละครหรือโฆษณาหรือ
เออลุ้นสิอ่าเกือบลุ้นแล้วไหมล่ะ
ใหม่หรือยังไงไหม
ก็เป็นโปรเจกต์ใหม่ค่ะ ก็ติดตามชมดูแล้วกันเนาะเป็นกำลังใจให้ด้วย เพราะว่าแบบ ไทยแลนด์เนาะเออเราก็อยากให้แบบบ้านเราแบบเปิดกว้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สงสัยว่าจะเป็นความลับมากจริงๆนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้ขนาดถามแค่เรื่องของเวลาเนี่ยว่าเมื่อไหร่อะไรยังไงเจ้าตัวยังไม่ยอมตอบเลยนะฮะ
ครับ นะครับเป็น อีกหนึ่งสาวที่ตอนนี้ฮอตมากๆเลยพี่ปอเนาะ
สวยแล้วสังเกตผมสังเกตผมว่าไอ้ไอ้สัมภาษณ์เนี่ยชัดเจนว่าสไตล์เขาเนี่ยคล้ายๆการตอบคล้ายๆคุณอ้ำพัชราภา
อืม
วิธีการพูดการจาอะไรอย่างเงี้ยแล้วในอนาคตมันก็ตรงนั้นมันก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเป็นที่น่าสนใจ
ครับ ผมว่าเขา เขาน่าคล้ายกันด้วยนะความจริง
คล้ายเป๊กไหมฮะน้องเป๊ก
บางมุม สวยครับสวย
สวยใช่ไหม
ครับผม